สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาถ่ายคลิปวิดีโอหลังจากนานไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่ว่ารอบนี้มาไกลถึงจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราอยู่ที่จุดจุดชมวิว เขารังนะครับที่จังหวัดภูเก็ต เป็นจุดชมวิวของ เมืองภูเก็ตนะครับ เป็นเขาที่สูงนะครับ เป็นลานชมเมืองนครภูเก็ต สวยมากเลยนะครับ เห็นวิวของเมืองภูเก็ตนะครับ ก็เห็นวิวทะเลด้วยนะครับ บางคนก็เคยมาแล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันที่ตรงนี้นะ ไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยนะครับทุกคน มันว้าวมากเลยนะ จุดตรงนี้เราจะเห็นมีตึกอยู่สูงๆนะครับ แล้วก็ มีบ้านแล้วก็ โรงแรมอะไรทั้งหมดเลยนะครับ ของ อำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ บรรยากาศตอนนี้เรามา บ่าย บ่ายสองนะครับ อากาศร้อนมาก ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะครับ ถ้ามาตอนเย็น น่าจะมีคนเยอะหน่อยนะครับ อากาศไม่ค่อยร้อน เห็นชัดเจนเลยนะครับ แต่ก็อากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ มีต้นไม้ล้อมไปหมดเลยนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ที่เรามาในครั้งนี้นะครับ ได้รูปประมาณนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ไปต่ออีกที่หนึ่งนะครับ คือ หอชมวิวเขาขาดนะครับ ตรงนี้มีบันไดสูงมากเลยนะครับ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นบันไดไปหลายขั้นเลยนะครับ
เดี๋ยววันนี้
จุดนี้เป็นจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศานะครับ
เขาขาด จุดชมวิวเขาขาด ห้าบาท <laughs> ร้อนมากเลย เมื่อกี้จุดชมวิวเขา เมื่อกี้เขาอะไรนะ เขารัง ตอนนี้มาที่เขาขาดต่อ ทำไมมันเห็น ไม่เห็นทะเลวะ ไม่ค่อยชัดที่ไหนเลย
Lagi ya?
ฮะ Eh, pa?
Beda.
Pa tuang naik duduk mana ni? Hah?
Beda kali.
Lah. Bawah no.
Mana?
Bawah.
Oh,
โอ้ สวยจัง
บรรยากาศตรงนี้ก็สงบดีมากเลยนะครับ มองเห็นทะเลแล้วก็ภูเขาด้วยตรงนี้ แล้วก็จะมองรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ มองเห็นเรือประมงด้วยเรือยอชต์ด้วยนะครับ ข้างล่างนะครับ เต็มไปหมดเลยเรือ ต้องมาเห็นกับตาตัวเองสักครั้งครับ วิวสวยมากเลยนะครับตรงนี้ สามร้อยหกสิบ องศา โอเคครับ ประมาณแค่นี้เลยนะครับ สองที่ที่เราได้ไปในวันนี้นะครับ เวลาก็มีไม่เยอะนะครับ เราได้เที่ยวแค่วันเดียวเองนะครับ แต่ก็แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับ ดูวิวสวยมากเลยนะครับวันนี้